ตอนสมดุลในปฏิกิริยาเคมีหนึ่ง สวัสดีนักเรียนทุกๆคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้นเรียนเรื่องสมดุลเคมีกัน โดยเฉพาะเรื่องของสมดุลในปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเป็นตอนแรก แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนดีกว่า จะได้ทราบว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างและเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการเกิดสมดุลในปฏิกิริยาเคมี สอง อธิบายวิธีการทดสอบเฟอริกไอออน เฟอรัสไอออน และไอโอดีน สาม ทำการทดลองเพื่อทดสอบเฟอริกไอออน เฟอรัสไอออน และไอโอดีน หลังจากทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันแล้ว เราจะเริ่มศึกษาสมดุลในปฏิกิริยาเคมีกัน แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียน อย่าลืมทบทวนเรื่องสมดุลระหว่างสถานะ และสมดุลในสารละลายอิ่มตัวด้วยนะครับ ทบทวนความจำกันสักนิด นักเรียนคงจำกันได้นะครับว่า ไอออนของเหล็กที่มีประจุสองบวกนั้น เรียกว่าไอออนทูไอออนหรือเฟอรัสไอออน ส่วนไอออนของเหล็กที่มีประจุสามบวกเรียกว่าไอออนทรีไอออนหรือเฟอริกไอออน ในบทเรียนวันนี้เราจะใช้คำว่าเฟอรัสไอออนและเฟอริกไอออนแทนไอออนของเหล็กที่มีประจุสองบวกและสามบวกกันนะครับ วันนี้เราจะศึกษาภาวะสมดุลของปฏิกิริยาระหว่างเฟอริกไอออนและไอโอดีนกัน ก่อนอื่นมาทราบจุดประสงค์ของการทดลองกันก่อน จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง ทำการทดลองเพื่อทดสอบเฟอริกไอออน เฟอรัสไอออน และไอโอดีนได้ สอง บอกวิธีทดสอบเฟอริกไอออน เฟอรัสไอออน และไอโอดีนได้ สารเคมีและอุปกรณ์ สารละลายเฟอริกไนเตรต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร สารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร สารละลายไอโอดีนในเอทานอล สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร สารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร น้ำแป้งเข้มข้นร้อยละหนึ่ง หลอดทดลองขนาดเล็ก หลอดหยด เพื่อให้การทดลองเร็วขึ้น ครูจะเตรียมสารละลายต่างๆไว้ให้ แต่นักเรียนควรจะศึกษาไว้ด้วยว่า แต่ละชนิดเตรียมอย่างไร หนึ่ง สารละลายเฟอริกไนเตรต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมได้โดยละลายเฟอริกไนเตรต หนึ่งจุดสอง กรัม ในน้ำเล็กน้อย ในบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เทใส่ในขวดกำหนดปริมาตร แล้วเติมน้ำให้ได้ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร สอง สารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมได้โดยละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต หนึ่งจุดสี่ กรัม ในน้ำเล็กน้อย ในบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เทใส่ในขวดกำหนดปริมาตร แล้วเติมน้ำให้ได้ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร สาม สารละลายไอโอดีนในเอทานอล เตรียมได้โดยละลายไอโอดีนประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ในเอทานอล ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ในบีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เก็บสารละลายนี้ไว้ในขวดทึบแสงที่มีจุกปิด เพื่อป้องกันการระเหยของเอทานอล สี่ สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต ศูนย์จุดเก้าห้า กรัม ในน้ำ ในบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เทใส่ในขวดกำหนดปริมาตร เติมน้ำจนได้ปริมาตร ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ห้า สารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมได้โดยละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี สี่จุดหนึ่ง กรัม ในน้ำในบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เทใส่ในขวดกำหนดปริมาตร เติมน้ำจนได้ปริมาตร ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หก น้ำแป้งร้อยละหนึ่ง โดยละลายแป้งมันประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนเบอร์หนึ่ง ในน้ำเล็กน้อย แล้วเทน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในน้ำแป้ง คนให้ทั่วจนแป้งสุก หลังจากการเตรียมล่วงหน้าแล้ว เราจะอภิปรายก่อนการทดลองกันก่อน เพื่อทำความเข้าใจล่วงหน้าไว้ ไม่ให้เกิดความสับสน และจะได้คอยสังเกตและบันทึกผลให้ได้ตามที่ต้องการ ส่วนที่ควรอภิปรายก่อนการทดลองคือ หนึ่ง นักเรียนควรรู้ว่าสารละลายเฟอริกไนเตรต มีเฟอริกไอออนและไนเตรตไอออนละลายอยู่ ไอออนที่ต้องการทดสอบคือเฟอริกไอออน สอง สารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต มีแอมโมเนียมเฟอรัสและซัลเฟตไอออนละลายอยู่ ไอออนที่ต้องการทดสอบคือเฟอรัสไอออน สาม ขณะทดลองให้สังเกตการเปลี่ยนสีของเฟอริกไนเตรต แอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต และสารละลายไอโอดีน ก่อนทำปฏิกิริยาเพื่อเปรียบเทียบกับสีของสารหลังทำปฏิกิริยา วิธีทดลอง หนึ่ง ใส่สารละลายลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก สาม หลอด ดังนี้ หลอดที่ หนึ่ง สารละลายเฟอริกไนเตรต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ห้า หยด หลอดที่ สอง สารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ห้า หยด ที่ สาม สารละลายไอโอดีนในเอทานอล ห้า หยด สอง หยดสารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ลงในสารละลายทั้ง สาม หลอด หลอดละ หนึ่ง หยด สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล สาม นำหลอดทดลองขนาดเล็กมาอีก สาม หลอด ใส่สารละลาย สาม ชนิดเหมือนกับข้อ หนึ่ง แต่หยดสารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หลอดละ หนึ่ง หยด สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล สี่ นำหลอดทดลองขนาดเล็กมาอีก สาม หลอด ใส่สารละลาย สาม ชนิดเหมือนกับข้อ หนึ่ง แต่หยดน้ำแป้งลงไปหลอดละ หนึ่ง หยด สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล ผลการทดลองสรุปเป็นตารางดังนี้ จากผลการทดลองดังกล่าว เราจะช่วยกันอภิปรายครับ คำถามข้อแรกคือ ในสารละลายเฟอริกไนเตรต และสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟต ประกอบด้วยไอออนใดบ้าง คำถามนี้นักเรียนควรจะตอบได้ เพราะครูได้อธิบายไว้ข้างต้นแล้ว
ได้ค่ะ ในสารละลายเฟอริกไนเตรตมีเฟอริกและไนเตรตไอออนละลายอยู่ค่ะ ส่วนสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตมีแอมโมเนียม เฟอรัส และซัลเฟตไอออนละลายอยู่
ถูกต้องครับ เรามาตอบคำถามข้อต่อไปกันเลยครับ คำถามคือ สารละลายต่างๆต่อไปนี้ ใช้ทดสอบไอออนหรือสารใด และผลการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้เป็นอย่างไร หนึ่ง สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต สอง สารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี และ สาม น้ำแป้ง
จากผลการทดลองที่ได้ หนูขอตอบตามนี้นะคะ หนึ่ง สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตใช้ทดสอบเฟอริกไอออน ซึ่งได้สารสีแดงสด สอง สารละลายโพแทสเซียมเฮกซาไซยาโนเฟอเรตทรีใช้ทดสอบเฟอรัสไอออน ซึ่งได้ตะกอนสีน้ำเงิน
น้ำแป้งใช้ทดสอบไอโอดีนซึ่งได้สารสีม่วงดำ ถูกต้องครับ กรณีน้ำแป้ง ผลการทดสอบอาจแตกต่างกันไป คือสารสีม่วงดำนี้อาจเห็นเป็นตะกอนหรือคล้ายสารละลาย ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแป้ง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พอเข้าใจเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ ลองมาพิจารณาผลการทดลองกันดีกว่า คำถามแรกนะครับ เมื่อผสมสารละลายเฟอริกไนเตรตกับสารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต จะพบว่าได้สารละลายสีแดง นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใด
หนูทราบค่ะ สารละลายสีแดงเกิดจากเฟอริกไอออนในเฟอริกไนเตรตทำปฏิกิริยากับไทโอไซยาเนตไอออนในแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตเกิดเป็นไทโอไซยาเนโตเฟอริกทรีไอออน เขียนสมการแสดงได้ดังนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อผสมสารละลายเฟอริกไนเตรตกับสารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีจะพบว่าสารละลายเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาหรือไม่ เพราะเหตุใด เกิดปฏิกิริยาครับ เพราะเฟอริกไอออนทำปฏิกิริยากับเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีไอออนได้สารละลายสีเหลืองน้ำตาลของเฟอริกเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี สังเกตว่าประจุของเหล็กทั้งสองไอออนในกรณีนี้เท่ากัน คือเป็นเฟอริกไอออนซึ่งมีประจุสามบวก เขียนสมการแสดงได้ดังนี้ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อผสมสารละลายเฟอริกไนเตรตกับน้ำแป้ง จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะเหตุใด
เพราะน้ำแป้งไม่ทำปฏิกิริยากับเฟอริกไนเตรตค่ะ
คำถามต่อไปนะครับ เมื่อผสมสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตกับสารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะเหตุใด
เพราะว่าเฟอรัสไอออนไม่ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต
จะเห็นได้ว่าเฉพาะสารละลายเฟอริกไนเตรตที่มีเฟอริกไอออนเท่านั้นที่ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตได้ ส่วนแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตซึ่งมีเฟอรัสไอออนและไอโอดีนนั้นไม่ทำปฏิกิริยา ดังนั้นจึงใช้สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตสำหรับทดสอบเฟอริกไอออนครับ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อผสมสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตกับสารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีจะพบว่ามีตะกอนสีน้ำเงินเกิดขึ้นเพราะเหตุใด คำถามนี้ก็ตอบยากครับคุณครูช่วยอธิบายดีกว่าครับ เพราะเฟอรัสไอออนในสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตทำปฏิกิริยากับเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีไอออนให้ตะกอนสีน้ำเงินของเฟอรัสเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีซึ่งตะกอนสีน้ำเงินนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีเฟอรัสและเฟอริกไอออนอยู่ด้วยกันดังสมการ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อผสมสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตกับน้ำแป้งจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะเหตุใด
เพราะน้ำแป้งไม่ทำปฏิกิริยากับสารละลายแอมโมเนียมเฟอรัสซัลเฟตค่ะ
จะเห็นได้ว่าสารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีทำปฏิกิริยาได้กับทั้งเฟอรัสและเฟอริกไอออนแต่การทำปฏิกิริยากับเฟอรัสไอออนนั้นเกิดตะกอนสีน้ำเงินชัดเจนมาก ดังนั้นจึงใช้สารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีสำหรับทดสอบเฟอรัสไอออนครับ คำถามต่อไปนะครับ สารละลายไอโอดีนทำปฏิกิริยากับน้ำแป้งแต่ไม่ทำปฏิกิริยากับสารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนต และโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีแสดงว่าน้ำแป้งใช้ทดสอบสารใด น้ำแป้งใช้สำหรับทดสอบไอโอดีนครับ แป้งสามารถทำปฏิกิริยากับไอโอดีนเกิดเป็นสายโซ่ของไอโอไดด์ไอออนซึ่งมีสายโซ่ของแป้งมาล้อมรอบเป็นรูปเกลียวเกิดเป็นสีม่วงดำ ครูจะสรุปการทดสอบสารให้ดังนี้ครับ หนึ่ง สารละลายแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตใช้ทดสอบเฟอริกไอออนได้สารสีแดง สอง สารละลายโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีใช้ทดสอบเฟอรัสไอออนได้ตะกอนสีน้ำเงิน สาม น้ำแป้งใช้ทดสอบไอโอดีนได้สารสีม่วงดำ ถึงตอนนี้นักเรียนคงพอจะเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับสมดุลในปฏิกิริยาเคมีกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะวิธีการทดสอบเฟอริกไอออน เฟอรัสไอออน และไอโอดีน ซึ่งจะนำไปสู่การทดลองเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ในตอนต่อไป ก่อนจบบทเรียน ครูขอให้ทดสอบตัวเองด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียนต่อไปนี้